บางครั้ง แค่ได้พูดกับใครสักคน ก็เพียงพอที่จะทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองยังมีอยู่ แล้วคุณล่ะ เคยตกหลุมรักกับเสียงของใครโดยไม่รู้หน้าตาเขาหรือเปล่า
สวัสดีครับ ที่นี่บริการปรึกษาออนไลน์ คุณสามารถเรียกผมว่าคุณที ขอทราบชื่อหรือนามสกุลของคุณได้ไหมครับ พีทครับ คุณพีทครับ ยินดีที่ได้คุยกันในคืนนี้นะครับ คุณมีเวลาประมาณ สามสิบ นาที คุณอยากพูดถึงเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
จริงๆ ก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรเฉพาะ แค่วันนี้เหนื่อยนิดหน่อย เลยอยากคุยกับใครสักคนที่ไม่ต้องรู้จักกันมาก
เข้าใจครับ บางครั้งการพูดกับคนที่ไม่รู้จัก อาจทำให้เราพูดสิ่งที่อยากพูดได้ง่ายขึ้น คุณรู้สึกยังไงในตอนนี้ครับ
บางวันก็คิดว่าถ้าหายไป จะมีใครสังเกตไหม
คุณพีทครับ รู้ไหมครับว่าเสียงของคุณตอนพูดคำว่าหายไป มันเบาลงกว่าตอนอื่นเล็กน้อย ผมแค่อยากให้คุณรู้ว่าคนปลายสายกำลังฟังอยู่จริง ๆ ครับ นี่แปลกดีนะครับ ผมไม่รู้จักคุณ แต่ผมรู้สึกเหมือน คุณฟังผมจริง ๆ ผมไม่ได้แค่ฟังเสียงครับ แต่พยายามฟังใจของคุณด้วย นี่ เป็นวันแรกในรอบเดือน ที่ผมรู้สึกว่าตัวเองมีอยู่จริง ขอบคุณที่ไว้ใจผมนะครับ คุณพีท เวลาของเราหมดลงแล้วสำหรับวันนี้ คุณโอเคไหมครับ อืม โอเคกว่าก่อนโทรมานะครับ ถ้าผมโทรมาอีก คุณจะรับไหม คุณพีทครับ ถ้าคุณโทรมา ผมก็จะรับครับ